โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะผม ก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้เนาะว่าเดือนนี้ ผมจะมาเปิด เกียร์นะผมสำหรับ ID นี้กับ อีก ID หนึ่งนะผมซึ่ง เกียร์ ID นี้ค่อนข้างที่จะฟรีนะคุณผู้ชม มีแค่โล่จันทรา อย่างเดียวนะที่มีติดใน ID นี้ ผมไม่พูดช้าแล้วผมใส่เลยดีกว่า ID นี้อย่าลืมนะคุณผู้ชมว่ามันเป็น ID สุดเกลือของผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะออกไหมนะผม200วิแรกก็เอาแล้ว เฮ้ย ขอร้องเพื่อนไม่เอากันไม่ทำกันเพื่อน โอ้โห เกือบ5ดาวล้วน ID นี้คือ โอ้โหดูออก8ดาวกบเพื่อน เอ้ย มาดิ เชี่ยขออภัยในคำหยาบนะครับผมพอดีแบบ มันเกลือมานานมากคุณผู้ชม ID เนี่ยอย่างน้อยมันก็ ฉายแสงยานุภาพ เดี๋ยวผมพาไปดูทรัพยากรด้วยว่า ID นี้แบบเขี้ยวกับกบผมแบบเขี้ยวกับขนนกผมมีเยอะแค่ไหนนะคุณผู้ชมตั้งแต่ผมดองฐาน 5ยันฐาน10อ่ะ200สุดท้ายเพื่อนขอละไม่ทำกันนะ 1,700 บี้คือจะได้โดนชิ้นเดียวก็คือ เกินไปหน่อยเป้าเกินไปเป้าเกินไปเกินไปเกินไป ให้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม 1,700 บี้ได้โดนมาชิ้นเดียวนะผม โอ้โหดูขนาดกบยังเกลือเพื่อน เกิน ก็แต่สำหรับ ID นี้ผมก็ไม่ได้รีบร้อน อะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมแต่ว่า นี่แหละมีเกียร์ ติดมาชิ้นหนึ่งก็ยังดี ทีมผมจะได้เล่นง่ายขึ้นนะผมแล้วก็ เดี๋ยวเดือน กันยาหรือไม่ก็ตุลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบนึงเลยคือตอนผมเปิดล่า คือผมจะหาเกียร์ให้ ID นี้อีกอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันเลยนะครับว่า ID นี้คือ ดูนะขนนกผมมี300แล้วก็เขี้ยวมังกรผมมีทั้งหมด728 ดองมานานมากนะคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันในที่ต่อไปเลยนะครับผม let's go มาครับผมแล้วก็มาอยู่กัน ID ต่อไปนะผม ID นี้ที่ผมเคยบอกว่าคือตัวมันสวยแล้ว แต่ว่าผมจะหาเกียร์ให้มันนะผม วันนี้ผมได้ฤกษ์ที่ผมจะหาเกียร์ ให้ทีมนี้เล่นนะผม แต่ก่อนอื่นเลยขอแวะเปิดเซนคูก่อนละกัน 5 ใบพอ ครับ โอเค <sighs> อันนี้ก็คือโดนแน่นอนที่ดีที่สุดของรอบนี้นะคุณผู้ชม ผมไม่รอช้าเลยผมใส่สุดแน่นอน 1,800 300 บี้ผมยังไม่ได้เก็บนะของเดือนนี้ โอ้โห 200 แรกก็เล่นกันแล้วเพื่อน ขอร้อง โอ้โห ออก7ดาวโกบ ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาชิ้นนี้ ผ่านไป600เบี้ยนะคุณผู้ชมยังไม่มีอะไรที่แบบ ตื่นเต้นหรือแบบเร้าใจให้เราเห็นเลยนะ มีแต่รูบี้ที่มันลดลงนะทำให้ผมแบบตื่นเต้น มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห คือเกินไปแล้ว 800 บี้ได้7ดาวกบมาชิ้นเดียวเองอะคุณผู้ชม เฮ้ย ถามจริงเพื่อน ขอร้องไม่ทำกันนะ ID นี้มีแผนจะปั้นแบบยาวๆนะ คือ ID นี้ผมวางแผนไว้จะเล่นด่าน 194 ให้มันด้วยนะคุณผู้ชม แต่อย่ามาทำกันอย่างนี้เพื่อน เอ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ย ผมว่าไม่น่าใช่แล้วคุณผู้ชม 400 บีสุดท้ายนะ โอ้โห ขอเพื่อน 200 บีท้าย ขอโดนชิ้นเดียว ให้ชื่นใจ ฮึบ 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 โอ้โห โอเค เรียบร้อยครับผม เกลือนะคุณผู้ชม โอ้โห เจ็บช้ำ สุดแสนจะช้ำแบบ คือผมบรรยายคำพูดออกมาไม่ถูกเลยคุณผู้ชม ผมทั้งรู้สึกแบบ ทั้งเสียดายแล้วก็เสียใจที่มันไม่ออกนะ คือ ID นี้ก็ ไปต่อลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีเกียร์เล่นนั่นเองนะคุณผู้ชม <sighs> ก็นี่นะผมประกอบการ ผลประกอบการคือ ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม มีไอ้นี่มาชิ้นเดียว โห ซึ่ง ID นี้ก็มีโดนแค่ชิ้นเดียวนะผมจากเริ่มแรกเลยที่ผมรับมา ID เนี่ยคือรับมา ID นี้ไม่ได้เป็นสภาพนี้นะคุณผู้ชม ถ้าผมจำไม่ผิดคือน่าจะมีแค่เมกูบินแม็กตัวเดียว แล้วก็มีบอสกับมีปู่มาให้ ส่วนคู่เทพกินเนี่ยผมเปิดหาได้นะผม <sighs> อดเกิดนะ ID นี้คืออดเกิด ID ที่แล้วก็รับได้อยู่ 1,700 ได้มาชิ้นหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวรอผมเก็บ 300B เนี่ยผมอาจจะไปเปิดนอกรอบเอานะ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือมันจะดับนะคุณผู้ชม อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่าเปิด ID ละ 2,000 เนาะ ID นี้กับ ID เมื่อกี้ก็รอเก็บก็เดี๋ยวเปิดปุ๊บก็ครบ 2,000 พอดี โอเคนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีไว้วันนี้ผม สวัสดีครับ